ไม่คิดว่าจะมาทำปาท่องโก๋ในหม้อทอดที่กรอบที่สุดเองได้จริงๆแล้วน้องเขาคือเต้าหู้โมคิตัวดังในตอตอสาย
จริง ทั้ง
healthy สายกินเอามาทำแบบกรอบๆแล้วน่ากินตามมากๆ เป็นเต้าหู้ที่มีหลาย texture หลายรสชาติเลย มีทั้งงาดำสาหร่ายหอมบุกแครอทแต่เดี๋ยวให้ดูแบบ
เห็ด
original ก่อน น้องเขาแบบเนื้อเนียนละเอียดสัมผัสแบบนุ่มๆเด้งๆหน้าตาแอบคล้ายหมูยอแต่ว่านี่คือเต้าหู้ที่เขาฮิตกินกันเขาหั่นแล้วก็เอาไปใส่หม้อทอดแค่นี้เลยแบบการหั่นขึ้นอยู่กับเราเลยนะ
นั่ง รูป
อยากได้ feel กินปาท่องโก๋ก็จะหั่นแบบยาวๆหน่อย วางห่างกันเล็กน้อยเผื่อตอนเขาพองตัวแค่แป๊บเดียวก็คือพองเต็มหม้อแล้วทุกคนได้ออกมาแล้วแบบร้อนๆกรอบๆแต่ถ้าหั่นเป็นสี่เหลี่ยมสั้นๆเนี่ยจะได้ออกมาเป็นคล้ายๆลูกชิ้น แต่วันนี้กินเต้าหู้เพื่อสุขภาพทั้งทีเต้าหู้กรอบๆกับผักสดๆคงจะฟินน่าดูแล้วก็จะเอารสงาดำแล้วก็รสอื่นๆเนี่ยมา mix กันสลัดผักสดเต้าหู้กรอบๆน่ากินเกินไปไหมดูความงาดำสีแน่นๆ dip กับน้ำสลัดวาซาบิกินก่อนนะกับเต้าหู้แล้วโอเคเลยนะรสชาติดีมากจะเป็นน้ำครีมสลัดก็เข้ากันบอกเลยว่าอาหาร
ดิน กิน หรือ
healthy จะไม่น่าเบื่ออีกต่อไป แต่วันนี้กินเต้าหู้กรอบๆกับสลัดผักสดๆก็คือฟินมากๆเลยทีเดียว กินอาหาร healthy ด้วยก็ต้องอร่อยด้วยจริงไหมเป็นเต้าหู้ที่พออบจนกรอบแล้วจะได้กลิ่นถั่วเหลืองแบบชัดๆหอมๆขึ้นมาอีกใครหาของกินแล้วอยากกินแบบเล่นๆเพลินๆกดสั่งเลยจ้าเต้าหู้โมคิ
จิ้ม